มาครับวันนี้มา ตอบคำถามลูกค้ากัน ลูกค้าถามว่า เขาซื้อท่อ1นิ้วมา แต่ทำไมประกอบแล้วมันหลวมจัง ก็เดี๋ยวอธิบายเรื่องท่อให้ฟังก่อน ท่อในท้องตลาดทั่วไปมีอยู่สองแบบด้วยกัน แบบที่1คือ1นิ้วเต็ม แบบที่2คือ1นิ้วไม่เต็ม1นิ้วเต็มคือมีขนาดตั้งแต่24ถึง25มิล1นิ้วเต็ม ส่วนไม่เต็มก็คือ22ถึง23มิล อันเนี้ยไม่เต็ม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าท่อที่ผมซื้อมาเนี่ย อันเนี้ยผมไปบอกกับ ร้านเขาว่า ซื้อท่อกาวไนท์1นิ้วเต็ม ดูซิว่าเวลาผมวัดแล้ว1นิ้วเต็ม ระยะวัดนอกจะได้เท่าไหร่ ท่อสี่เหลี่ยมให้วัดด้านนอกนะ ไม่เหมือนท่อกลมนะท่อกลมวัดด้านใน นะครับเดี๋ยวผมเซต ตัวเนี้ยก่อน00นะ เดี๋ยววัดให้ดูเลย ว่าวัดนอกได้เท่าไหร่ เห็นไหมครับ เห็นไหม 24.8 นะ มาเดี๋ยวดูสิ ท่อเต็มเนี่ย เราจะประกอบแล้ว เป็นยังไง นะ นี่ ใส่เข้าไปเลย นะใส่เข้าไปเลย หัวท่อ1นิ้วเต็ม ดูโครงสร้างครับ1นิ้วเต็ม นั่นปึ๊บ นี่เต็ม โอเคครับ